สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The People Show เสาร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคมเสาร์นี้นะคะ อยู่กับคุณเป้พานุพงษ์และดิฉันโอยดาค่ะ
ท่านผู้ชมฮะเรื่องการเตรียมจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยอันนี้ก็เป็นประเด็นที่คนไทยยังคงรอลุ้นแล้วก็ติดตามกันอยู่ต่อเนื่องเลยนะฮะ
ค่ะ ทุกคนยังคงพูดถึงกันทุกวันเช้ากลางวันเย็น
ใช่ใช่ เออนะฮะเพราะว่าวันเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยคนออกมาใช้สิทธิ์มากกว่า สามสิบเก้า ล้านคนเรียกว่าเยอะสุดเป็นประวัติศาสตร์ของการเมืองไทยเลยนะครับท่านผู้ชมฮะแล้วก็หลังจากที่การออกมาใช้สิทธิ์ผ่านพ้นไปเนี่ยคนก็ยังติดตามข่าวการเมืองคือมันแปลกตรงนี้นะคุณโอ
ค่ะ ค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยการเมืองมักจะอยู่ในวัยกลางคน
ค่ะ
กับผู้ใหญ่ใช่ไหมฮะที่จะติดตามข่าวสารการเมืองแต่พอมาถึงยุคปัจจุบันเนี่ย
ใช่ เด็ก
เรียกว่าเออ
เด็กไหม
ทุกส่วนเลยอ่ะ New Voter
อ่ะ
ใช่ไหมผู้มีสิทธิ์ครั้งแรกนะฮะก็อายุ
ค่ะ
สิบแปด ปี สิบแปด ยี่สิบ สามสิบ
ทุกคนพูดถึงหมด
กลายเป็นกลุ่มคนที่แบบติดตามการเมืองแบบไม่ใช่ติดตามผิวเผินนะ
ค่ะ ติดตามแบบลึกซึ้ง
แบบเข้มข้นเลยอะครับท่านผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเนี้ยคนก็ตามกันอยู่ว่าสรุปแล้วนะฮะแกนนำจัดตั้งรัฐบาลอย่างพรรคก้าวไกลที่ได้คะแนนเสียงมากที่สุดเนี่ยนะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบสองเสียง
อืม ค่ะ
นะฮะรวมกับเพื่อไทยหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียง แล้วก็อีกหลายๆพรรคการเมืองเนี่ยนะฮะที่เมื่อวันก่อนก็แถลงข่าวกันไป จับมือจัดตั้งรัฐบาลวันก่อนนี่แถลงคือตัวเลขยังอยู่สามร้อยสิบสามเสียงแปดพรรคการเมือง
ค่ะ
ก็ต้องติดตามว่าจะสามารถ ฝ่าด่านหิน โหวตเลือกนายกรัฐมนตรีที่จะต้องมีสวเข้าไปยกมือด้วยเนี่ยนะฮะได้หรือไม่อย่างไรสำหรับงานแถลงข่าวเมื่อวันก่อนนะฮะที่โรงแรม โอคุระเพรสทีจเนี่ยนะฮะ สามร้อยสิบสามเสียงกับอีกแปดพรรคการเมืองนะฮะก้าวไกลเพื่อไทย ประชาชาติไทย สร้างไทยเสรีรวมไทยเพื่อไทยรวมพลัง และพรรคเป็นธรรมพรรคพลังสังคมใหม่ นะฮะ แถลงเนี่ย คือคุณพิธาใช้เวลาสั้นๆนะฮะก็แถลงร่วมกันว่ามีสามข้อคือหนึ่งทุกพรรคเห็นชอบให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบตามเสียงข้างมากของผลการเลือกตั้ง จากประชาชนนะฮะและสอง
ค่ะ
เรื่องนี้ที่คุณพิธา ก็พูดย้ำมาตลอดตั้งแต่วันเลือกตั้งแล้วก็มีท่าทีการนับคะแนนว่าโอเค ก้าวไกลน่าจะ ได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยก็คือ เอ็ม โอ ยู นะฮะทุกพรรคจะร่วมกันทำ เอ็ม โอ ยู จัดตั้งรัฐบาลแสดงถึงแนวร่วมการทำงานร่วมกัน และวาระของทุกพรรคด้วยนะครับเดี๋ยววันจันทร์เนี่ย ก็น่าจะได้เห็นแล้วล่ะเพราะว่าวันนั้นที่แถลงข่าวก็บอกเดี๋ยววันจันทร์ที่ยี่สิบสองพฤษภาคมวันจันทร์ที่จะถึงนี้เนี่ย ประชาชนคนไทยทั้งประเทศจะได้เห็น เอ็ม โอ ยู นี้แหละ
ค่ะ
ว่าแต่ละพรรคแนวร่วมเขาจะเป็นยังไงแนวทางนโยบายหรือว่าอะไรที่มันมีนโยบายที่ยังมองไม่ตรงกันเนี่ย มันจะมีแนวทางในการขับเคลื่อนนโยบายได้อย่างไร เพราะก็ต้องอย่าลืมว่านโยบายเหล่านี้เนี่ยแต่ละพรรคการเมืองก็ใช้หาเสียง
ค่ะ
และประชาชนก็คาดหวังว่าอ้าวฉันเลือกคุณละ
อืม
เราก็อยากจะเห็นนโยบายนั้นเนี่ยสามารถนำไปขับเคลื่อนได้จริง อ่าก็น่าจะมีอยู่ใน เอ็ม โอ ยู ด้วยนะฮะ
ค่ะ
แนวทางที่ว่านโยบายไม่ตรงกัน แล้วจะจูนกันยังไงนะครับ
ค่ะ อันนี้ก็ต้องรอติดตามกันนะคะ
อืมอ่าแล้วก็เรื่องที่สามด้วยนะฮะท่านผู้ชมฮะที่วันนั้นมีการแถลงข่าวเนี่ย
อ่า ค่ะ
นะฮะก็จะตั้งเป็นคณะทำงานขึ้นมา เพื่อที่จะมาดูการทำงานนะฮะ สืบต่อการทำงานจากรัฐบาลชุดเก่า นะฮะมายังรัฐบาลชุดใหม่เนี่ยนะฮะอย่างไร้รอยต่อด้วยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งทั้งแปดพรรคเนี่ยก็มีนโยบายที่เหมือนแล้วก็ต่างกันหลายประเด็นครับแต่แน่นอนที่สุดนะฮะอุดมการณ์เดียวกัน คือประชาธิปไตยเคารพเสียงข้างมากของประชาชนเป็นสำคัญนะครับแล้วก็มีรายงานครับท่านผู้ชมฮะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยพรรคก้าวไกลเขาได้ติดต่อเพิ่มอีกหนึ่งพรรค
ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วก็สสอีกหนึ่งท่านนะครับคือ พรรคใหม่นะฮะ รวมเป็นสามร้อยสิบสี่เสียงรวมถึงมีข่าวด้วย ว่าไปทาบทาม คุณกรณ์จาติกวณิชนะฮะ
ค่ะ
พรรคชาติพัฒนากล้า นะฮะแล้วก็ประชาธิปัตย์ด้วยมีข่าวออกมาว่ามีประชาธิปัตย์ด้วยนะครับ
อืม ต้องรอดูว่าจะสำเร็จไหมนะคะ
ใช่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  นะฮะแต่แน่นอนที่สุดนะครับเ เรื่องของ เอ็ม โอ ยู จะออกมาในทิศทางไหนก็เป็นสิ่งที่อีกไม่กี่วันเราก็จะได้เห็นกันนะครับท่านผู้ชมฮะเสียง
ค่ะ
ในการเปิดประชุมรัฐสภา ต้องการทั้งหมดสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงนะครับอันนี้
เพื่อที่จะได้เป็นรัฐบาลถูกไหมคะ
เออเพื่อที่จะโหวตว่าคุณพิธาจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่นะฮะฟังเสียงบางช่วงบางตอนที่คุณพิธาแถลงในงานวันก่อนนะฮะ
นายกหรือเปล่าอ่าค่ะ
ผมยังคิดว่า สามร้อยสิบสาม เสียงณวันนี้นะครับเป็นความปกติของระบบประชาธิปไตยที่เพียงพอนะครับเพราะฉะนั้นในการที่เราจะต้องมานั่งคิด หรือแม้กระทั่งบอกว่าจะต้องให้ได้ สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียงโดยการที่จะต้องตามหาเพิ่มเติมเนี่ยยังไม่ได้เป็นประเด็นสำคัญในตอนนี้นะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับก็อย่างที่เราได้เรียนไปแล้วว่าอาจจะมีหลายฉากทัศน์ที่เราอาจจะคาดไม่ถึงเพราะฉะนั้นผมให้ กรอบในการเจรจาหาจุดตัวเลขที่สมดุลนะครับเพื่อที่จะให้เกิดความแน่นอนในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับแล้วก็ลดความเสี่ยงต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเวลา สองสาม เดือนที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลใจครับจัดตั้งได้แน่นอนครับคราวนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องของเก้าอี้ซะส่วนใหญ่ว่ากระทรวงไหนเราเอาวาระประชาชนมาเป็นตัวตั้งนะครับแล้วก็เอานโยบายของแต่ละพรรคมาเป็นตัวตั้งนะครับเพราะว่ายกตัวอย่างหลายๆนโยบายเรื่องฟื้นฟูเศรษฐกิจก็ดีเรื่องการกระจายที่ดินที่ดีเนี่ยมันแปดกระทรวงนะครับปีหน้าภาวะ โรคเรื่องเกี่ยวกับภัยแล้งจะรุนแรงอันนี้ก็ต้อง เจ็ดแปด กระทรวงเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราต้องเอาเอาสิ่งที่สำคัญและเรียงลำดับความสำคัญของปัญหาประชาชนมาเป็นตัวตั้งก่อนนะครับแล้วก็ค่อยว่ากันว่าจะต้องมีกระทรวงไหนที่สามารถที่จะทำงานร่วมกันให้เป็นเอกภาพได้ในช่วงที่ยังยังมีเรื่องการทำงานของแต่ละกระทรวงกระทรวงทำยังไงให้สามารถทำงานเป็น องคาพยพเดียวกันได้ในการที่จะแก้ไขปัญหาประชาชนด้วยกันแต่ว่าตอนนี้ก็ยังมั่นใจอยู่ว่าการจัดตั้งรัฐบาลเป็นไปได้ด้วยดีนะครับแล้วก็มีความคืบหน้าเรื่อยๆอย่างที่เห็นบนเวทีนี้
ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมิติใหม่เลยนะ
ครับ
ในการจัดตั้งรัฐบาลค่ะนั่นก็คือการที่นำปัญหาบ้านเมืองมาเป็นตัวตั้งและหาคนที่เหมาะสมเนี่ยมาดูแลในแต่ละภาคส่วนนะคะเพื่อให้การแก้ไขปัญหาเนี่ยเป็นไปได้อย่างสมบูรณ์ไร้รอยต่อก้าวต่อไปค่ะหลังจากนี้นะคะรอชมวันจันทร์เนาะคุณเป้เนาะว่าประกาศ
อืม ครับ
เอ็ม โอ ยู ของคณะจัดตั้งรัฐบาลของคุณพิธาเนี่ยภายใน สิบห้า วันหลังกกต.ประกาศคะแนนอย่างเป็นทางการเนี่ยนะคะจะมีการเปิดประชุมสภาครั้งแรกเพื่อเลือกประธานและรองประธานสภาผู้แทนราษฎรและจะมีการเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบเนี่ยก็คือประมาณเดือนสิงหาคมและในช่วงกลางเดือนสิงหาคมเนี่ยนะคะเราก็จะได้เห็นการจัดตั้งคณะรัฐมนตรีซึ่งวันนี้วันนี้นะคะคุณเป้ก็จะมีทางหัวหน้าพรรคเป็นธรรมเนี่ยจะมาร่วมพูดคุยด้วยเดี๋ยวเราก็จะรอติดตามกันได้ในรายการนะคะ
อืมใช่ ๆ ครับผม อา